พเจ้า ที่เกี่ยวข้องกับทุกๆคน ที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า และศัตรูหมู่มารทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า ในการให้ทาน กับข้าพเจ้า ในวันนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุ ท่านทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนลักโลภโกรธหลงออกแล้วก็ปล่อยวางนะ สาธุ ยังเบิงหลังจากแก้ไขกรรมแล้ว
ย่างไกลหลาย
เอาก็ยังสะดวกก็ยังไก่นะโอ้ เป็นจังไดเศร้าไป ขาที่เจ็บน่ะ ขาเข้าอ่ายังอยู่นิดนึง อืมนั่นละเบาแล้วก็โล่งตัว สาธุ
คุณไม่มีที่สิ้นสุด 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 คุณไม่มีประมาณ คูณห้ารอบ ด้วยเถิด
สาธุ
เอาถือไว้ใหม่
อ่าถือไว้ไหมถือ
เดี๋ยวจะพาถวาย
ถือก่อน เดี๋ยวจะให้ถวายอ่าถวายว่าตามพูดตามนะ
ว่าตามว่าตาม ว่าตามด้วยด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขออัญเชิญ
ข้าพระเจ้าขออัญเชิญ
ดวงจิตดวงธรรมทั้งหลาย
ดวงจิตดวงธรรมทั้งหลาย
ในสามแดนโลกธาตุ
ในสามแดนโลกธาตุ
ในอนันตจักรวาล
ในอนันตจักรวาล
ในผืนดินผืนน้ำ
ในผืนดินผืนน้ำ
ในแดนสุขาวดี
ในแดนสุขาวดี
มาร่วมเป็นเจ้าภาพ
มาร่วมเป็นเจ้าภาพ
ในการให้ทาน
ในการให้ทาน
กับข้าพเจ้า
กับข้าพเจ้า
ในวันนี้ด้วยเถิด
ในวันนี้ด้วยเถิดสาธุอ้าวสาธุอืม
สาธุ
ย่างเบิ่ง ทรงตัวบ่อยู่ดีขึ้นบ่ อืม
ไม่มีที่สิ้นสุด
คูณไม่มีที่สิ้นสุด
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 คูณไม่มีประมาณ
คูณไม่มีประมาณ
คูณหน้ารอบ
คูณห้ารอบ
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุผู้ใดได้ขึ้นจากสิบห้ารอบกระเบาและย่าง